น้ำบูดูถือเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวปักษ์ใต้ โดยเฉพาะใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ถือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ น้ำบูดูต้นตำรับจะต้องมาจากอำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี พื้นที่อำเภอสายบุรีเกือบทั้งหมด เป็นพื้นที่อยู่ติดกับชายทะเล สมัยก่อนมีปลาจำนวนมาก แต่จะเลือกปลาตัวใหญ่ๆไปขายหรือประกอบอาหารเท่านั้น ปลาตัวเล็กๆ อย่างปลาไส้ตัน ปลากระตัก ที่ได้มากเมื่อก่อน ถือว่าไม่มีค่าอะไร แต่แทนที่จะทิ้ง จึงคิดวิธีการถนอมอาหารขึ้นมา ด้วยการหมักด้วยเกลือในภาชนะเล็กๆ แต่เมื่อได้ปลามากขึ้น ก็เอาไปหมักในไหหรือโอ่ง สมัยก่อนทุกบ้านต้องมีไหหมักบูดูเกือบทุกบ้าน เป็นอาหารคู่กับชาวปะเสยะวอ น้ำบูดูนั้นมีลักษณะคล้ายกับน้ำปลาร้า ทั้งสีและกลิ่น แต่กระบวนการหมักแตกต่างกัน เพราะมีรสชาติเค็มจากเกลือ มีด้วยกันหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นบูดูน้ำข้น บูดูน้ำใส และบูดูข้าวยำ ขึ้นอยู่กับสูตรของแต่ละบ้าน จะมีไม่เหมือนกัน เป็นสูตรของใครของมัน วัตถุดิบในการผลิตจะใช้ปลาทะเล เช่น ปลาไส้ตัน หรือปลากระตักผสมเกลือ ในอัตราส่วนที่เหมาะสม และหมัก โดยอาศัยเอนไซม์และจุลินทรีย์ จากปลาที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ วัตถุดิบและอุปกรณ์ในการหมักจะมีภาชนะในการหมัก อย่างเช่น โอ่ง หรือไห มีเกลือและปลาที่ใช้หมัก วิธีการหมักน้ำบูดู ขั้นตอนแรก นำปลากระตักหรือปลาไส้ตันที่ได้จากการจับปลาของชาวประมง นำมาใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ ตามด้วยเกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นปิดภาชนะให้สนิท โดยใช้ระยะเวลาในการหมักประมาณ 12 เดือน ถึงจะได้เก็บออกมาเป็นน้ำบูดู ปัจจุบันน้ำบูดูได้มีการส่งออกไปยังต่างประเทศ จากไอเดียของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการเพิ่มมูลค่าและคุณภาพของน้ำบูดู โดยได้การรับรองจาก HACCP GMP และอย.ของประเทศไทย ที่รับรองคุณภาพสินค้าทั้งเรื่องความสะอาดและความปลอดภัย ไอเดียนี้ได้มาจากนายมูฮัมหมัดอาวีแม เป็นรุ่นที่ 4 ของผลิตภัณฑ์น้ำบูดูที่ขึ้นชื่อในจังหวัดปัตตานี ตั้งอยู่ที่หมู่ 7 ตำบลปะเสยะวอ อำเภอสายบุรี ริเริ่มแนวคิดที่อยากส่งออกน้ำบูดู และเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยที่ได้ส่งออกไปยังต่างประเทศ
เริ่มต้นคือเราได้เห็นผลิตภัณฑ์ของน้ำปลาร้าว่าทำไมน้ำปลาร้าถึงได้ไปไกลถึงระดับโลก มันมี ฉุดแนวคิดมาจากตรงนั้นคือ แล้วคุณภาพน้ำปลาร้ากับน้ำบูดู คือมันต่างกันตรงไหนทำไมระดับน้ำปลาร้าถึงไประดับโลกได้แล้ว ท้องถิ่นอย่างน้ำบูดูของภาคใต้เนี่ยทำไมจะไประดับโลกไม่ได้ถูกไหม ก็เลยมีแนวคิดว่าเราต้องพัฒนา product ตรงไหนให้มันเทียบเท่ากับเขา ก็หลักๆของ ทั้งหมดก็คือ คุณภาพการผลิต 1 คือด้านโรงงาน 2 คือ การ พาสเจอไรส์แล้วก็แนวคิดของเราก็คือเราต้องการพัฒนาแบรนด์ท้องถิ่นแล้วก็ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเนี่ย ของเราไปสู่ตลาดโลกให้ได้ อันนี้คือแนวคิดก็เลยกลายเป็นว่ามีบูดูตัวพรีเมียม สูตรเกรดส่งออกมาอะไรเงี้ย ตลาดหลักๆก็คืออเมริกา กับยุโรปตอนนี้นะแล้วก็จะมีในแถบอาเซียน
น้ำบูดูเป็นวัฒนธรรมด้านอาหาร คนไทยมีการใช้เครื่องปรุงเคียงคู่ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับประทานอาหาร และเป็นสินค้าที่ยอดนิยม เจอได้ตามร้านค้าต่างๆ ในทั่วพื้นที่ของภาคใต้
ก็เดือนหนึ่ง2-3 ครั้งบางที ก็รสชาติมันเวลาเราไปปรุงแล้วมันเค็มๆหวานๆกินกับผักลวกอะไรพวกนี้อร่อยดีน้ำจิ้มอะไรพวกนี้ <coughs> กับน้ำพริก น้ำพริกบูดู
น้ำบูดูถือเป็นวิถีชีวิต และภูมิปัญญาของภาคใต้ ที่มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เป็นน้ำปรุงชั้นเลิศ ถ้าหากปลาร้าคือเอกลักษณ์ของชาวอีสาน บูดูก็ถือเป็นเอกลักษณ์ของชาวชายแดนภาคใต้เฉกเช่นเดียวกัน